ขอจเจริญสุขจเจริญพรออกตนญาติโยมสาวพุทธบริษัททั้งหลายมณีอัตมาจะได้มาเทศแลสินหาสู่ออกตนญาติโยมฟังขอให้ออกตนญาติโยมรับสมหับฟังได้ในะโอกาสต่อไปนี้ ัดีตส,สูสังฟังก่อนทานทุกทุกทานทั้งหลายฟังบรรยายคำสอนพโพธิโกแต่เดิมเข้าบอกว่าโยมคนท่่หรือว่าโย ไว้นมกลมใดนก็ให้น้อมฟังไว้สิเกิดพรตัวคนเฮาดันดนได้เกิดหวมโลกามีบุญวาสนาได้เกิดมาและมีพรมกายกองโค นั้นมีกันตลอดทั่วสามสิบสองตลอดทั่วนั้นมีทวนโคสุอันแต่ว่าอันหนึ่งนั้นที่ถูกทานต้องควรมีนั่นก็คือสีลังเครื่องสังหอมหาาไว้ สังรวมกายเข้าไว้กับวาจาบ่เว้าลวงสาธายุมทั้งปวงควรนัาให้ได้สิ้นตนที่เพิ่นสอนนั่นหละนะสาธาออ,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 อ ก้อที่หนึ่งดูก่อนท่านเพิ่นบอกว่าป้านาห้ามเบียดเปลี่ยนสัตว์สาหมูปราซาทั้งเสียนะสาเดินดินหรือเหินฝ่าม้วนว์สาที่เกิดรวมให้สังรวมอยากเข็นขากูน้าไว้ซอยถนอม ขอที่สองพัมพ้อมไม่สร้างอยู่ทำกินเองเนื้อ,อย่าสิเป็นขโมยลากอันสิิงของที่เขาหามถ้วยหรือสามเงินคำแก้วของเขาอย่าเกาลวงของทั้งปวงเกรื่องใส่ที่เขาหามอย่าลวงเกิน ก้อที่สามเพื่นเอิญไืเสวากามเมใไอสังรวมในกามคูเขาอย่าไปไกล้ให้หักษาเอาไว้ผัวเมียไปอยากคำเขนเจตะนาะรอบดันแล้วนั้นกะบบอดีก้อที่สีนันตีเพื่นหาเทวาจา ภาสะพาเอิ่นมุสาเว้ากี่ตัวหลวงลอเว้าสอพอขี่สอสำแดงตนเว้าใหญ่เว้ากอบโกยหวังเพื่อได้เห็นแล้วนาละอาย อันว่าข้อหานั้นเพิ่นบอกว่าสุลามของพ,าพ้าเพมึ้นเมาอันฟินซายาเหล่าของมืนเมาพามัวสิบาตัวให้ต้อยตำน้ำแต่ความเดือดหอนเว้นมืออยู่บอไว หาข้อนี้เป็นเอิ้มีน้ำวาศีละไหมแปลว่าหนทตั้งบุญสิเกิดมีเพราอศีลต่างคนศีลังมีหลายหลนเฮาทุกคนกะหูตัวซอยขอบขัวอบอวนใดถ้าไผตั้งต่อศีล ปาเทศาสตราดกาเสสิสหลุดพ้นจากความจนพอทุกคนเตือสินบ่เปลี่ยนพันไปทำส่วหากสัตตัวว่าจะไว้ประพฤติด,ดีตั้งต่อบอ่มีการหลอกล่อสงบแท่วะแน่นอนโอ้แม่เออ สินสีเดือนหอนนอนบ่เอิมเต็มตาขอยฮักษาแต่สมาัิิยานแต่จนมาปวนสาราวุนไว,วน้วุ่นปิดเตียงกันว่าวุ่นคุกตะลางกะเซลนวกคนนั้นขาดศีล เอาละโนเทศนาการิสินว่าด้วยเรื่องของศิลป์ให้ย่อมห้าลลองเขียนสวยปิจานเอาไว้ค่อยผู้เขียนก่อนแลพร้อมเผยเสียงเป็นเตศแลพรออาจารย์สนใส่เด้อ ยโยเมเยี่ยมผู้เทศอยู่นี่สิลงแล้วบ่าว่าลายนั่นละน,นาออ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 นงสัทธาเอาออรรมาเทศมากก็ขอจบลงเพียงสำนีนขอให้ออกตอนหยัดโยมสาวพุทธบริษัททั้งหลาย จงประสบพบแต่สิ่งที่ดีงามให้มีแต่อยู่วัน,นสุขภะนั้นก็ขาดเิด